ลักกี้น่ะอยู่ด้านนู้นลักกี้ฟลบฟลบ
สวัสดีครับ ผมม่อนนะครับ วันนี้นะครับ ผมทำการพายูทูบเบอร์จำนวน เก้า คนนะครับ มาเล่น Minecraft ที่มีชื่อว่า Minecraft Among Us นะครับผม เพื่อเฟ้นหาว่าใครเป็นคนที่
ตอแหล
เอ่อเรียกว่ายิ่ง จาก
ตอแหลก็ได้แหละ
ซึ่งวันนี้เรามีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผม ก็มีลุงเบสไอ้นุ้ย ลักกี้ ออย พี่อาร์มพี่แป้ง พี่พิว แล้วก็
ชีวิตกูแม่งโดดเดี่ยวจริงว่ะ
อ้าวแล้วกูล่ะเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เขาได้หลุดพี่หลุดได้หลุด
เฮ้ยนุ้ยอันนี้ใครวะนี่นี่นี่
เอ่อตาแก่ที่มึงชอบยืมมอดเขาอะ
กูฟังเว้ยกูกูไม่ได้ยืมมอดวิสัทเฟิร์สเว้ยกูยืมเงินวิสัท โอเคครับผมซึ่งในวันนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับผมแล้วแบบ Among Us Minecraft นะครับคนทำคือ Phoenix เอส ซี นะครับผมเราจะมาทำการลองเล่นกันนะฮะแล้วตอนที่เราเล่นใช่ป่ะทุกคนน่ะจะทำการปิดไมค์นะครับผมแล้วจะเปิดไมค์อีกทีรวมกันตอนที่เกิดการถกเถียงหรือว่าตอนเจอศพนะครับ
พี่มอนครับพี่มอนครับ
ครับผม
ผมรู้สึกเหมือนมีคนพูดน้อยอยู่คนหนึ่งครับ
Impostor ไงไม่พูดอ่ะ
ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลย
เริ่มเลย
อ๋อยังไม่เริ่มเหรอ
ยัง
ยังยัง
โอ้อย่ารีราดีกว่ากดเลยดีกว่าครับทุกคนไป
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเราจะต้องหนีนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ถ้ามันมันดูวุ่นวายมากเลยนะฮะไอ้ปุ่มนิ้วไปทำอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอืมเหมือนกับว่าเราจะมีแผนที่นะฮะซึ่งตอนนี้ผมไปห้องไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับเอ่อมาด้านนี้
มีเอ่อสตีฟคุงเจอศพ
บอสตายใครเจอศพอยู่ตรงไหน
อ่าผมเจอครับอยู่ตรงแถวห้องอะไรนะ ห้อง commu เห็น
community เหรอครับ
ไอ้นุ้ยยืนอยู่
ผมไม่มีอะไรจะพูดครับเพราะว่าผมยังเดินวนเวียนอยู่ผมยังงงๆอยู่
เออยังเอ้ยยังเห็นนุ้ยอยู่นะ
ก็ก็พี่
อยู่แถว cafeteria กับไอ้ด้าน weapon อะไรนั่น
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรง weapon ผมอยู่ตรง weapon
เออใช่
จริงๆแล้วในความคิดผมผมว่าเรา skip ไปก็ได้นะเพราะว่าคนตายเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะจริงๆแล้ว คือเขาเขาไม่มีค่าพอที่แบบทำให้เราต้องรู้อะว่าฆาตกรเป็นใครอะเพราะฉะนั้นเราปล่อยไปดีกว่า
อะไรที่กูเห็นด้วย
ตายยังเสียเปล่าจริง
เอา skip skip skip
ก็ตอนตอนนี้เราเราเก็บหลักฐานไว้ก่อนคือเมื่อกี้เราเรามีอะไรบ้างนะเราเจอนุ้ยใช่ไหมนุ้ยที่ยืนอยู่แถวนั้นแล้วก็มีลุงเบสแจ้ง
อ่าใช่
อ่ามีอาร์มเห็นนุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ก็อยู่กับลักกี้
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บพี่คือคือเขาเจอศพที่ไหนนะ communication
commu เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมเดินอยู่แถว weapon มันไปเกี่ยวอะไรกับตรงนั้น
อ้าว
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 อ้าวอ้าว
เกี่ยวไม่เป็นไรอ่ะต่อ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 
อยู่คนละที่
จริงเหรอ
โอเคฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะฮะซึ่งเราเป็นคนบริสุทธิ์จริงๆนะฮะคุณผู้ชมเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยที่จะสามารถทำอะไรได้นะฮะอันนี้เราทำอะไรอ่ะอ๋อนี่อันนี้คือเรียกว่าอะไรนะมันเป็นเหมือนกับเครื่องสแกนนะคุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้กำลังกำลังสแกนผมอยู่นะฮะคุณผู้ชมนี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เตียงนอนเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าผมแบบซ่อนได้ปะแบบแบบแบบอยู่ๆแบบยืนซ่อนอะไรเงี้ยแบบไม่ยุ่งกับใครเลยตรงเนี้ยคุณผู้ชมคิดว่าจะมีคนเจอผมหรือเปล่าฮะยืนซ่อน เอ้ยจริงๆมันยืนซ่อนได้นะฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดสมมติว่าเรายืนซ่อนในรูปแบบนี้นะฮะมันก็เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะฮะเอ้ยไม่มีใครเห็นเราคุณผู้ชมไม่มีใครเห็นเราเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเฮ้ย <laughs> พี่ฟิววิ่งหนีเราไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม นี่พอเราอยู่แบบนิ่งๆมากนะฮะโคตรเรียวคุณผู้ชมเราอยู่คนเดียวสบายใจจังนะฮะเดี๋ยวกันนะกดปุ่มไอ้ปุ่มพวกนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะเอ่อว้าว
เมื่อกี้เจอศพใครไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ารอบนี้มีคนตายสามแล้วนะครับมีเดลิบอนสตีฟคงแล้วก็สิบสองไทม์นะครับเออเมื่อกี้ขอถามคนนึงหน่อยเมื่อกี้อะไรวะออยทำไมยืนยืนย่องตรงห้องอะไรวะ
กำลังสแกนตนเองอยู่ไงตรงนั้นมันเป็นที่สแกนตัวไม่ใช่เหรอ
จริงเปล่า
จริงพี่นี่ผมยืนผมยืนแบบซื่อๆเลยเนี่ย
ตอนนึงสแกนสแกนตัวมันไม่ใช่บ่อใหญ่เหรอทำไมมันยืนอยู่ตรงขอบขอบมุมอ่ะ
อ๋ออย่าถือสาอย่าถือสาคนที่เล่นไม่เป็นเลยนะเราเล่นไม่เป็นเอ้ยลุงเบสนี่ไงเห็นไหมไอมอนออกเสียงแล้ว
ลุงเบสเขาตายไปแล้ว
อ้าวลุงเบสตายเหรออุ้ยรอบนี้รอบนี้ตายสองคนเลยเหรอ
อ่า
ใช่รอบนี้ตายสอง
ไม่ไงคือออยไม่ได้ออกไปไหนไงคือออยอยู่ตรงนั้นไงคือแบบก็เดินไปเดินมาไม่รู้ว่าเราจะหาที่ซ่อนที่ไหนดีนี่พูดจริงนะเนี่ยนี่พูดจากใจเลยเนี่ยทุกคน
อยู่กับเราเนี่ยมันคือไอ้นุ้ยเนี่ยแหละ
เฮ้ยคือ
ใช่มึงไงนุ้ย
ผมอยู่ห้อง navigator ครับอยู่ห้อง navigator
จริงเปล่า
take action เลยปะล่ะ
แต่ว่าหนูเจอพี่นุ้ยอยู่นะเจออยู่ตรงห้องช่วงหนึ่งอะน่าจะแถวแถวห้องแบบ คอมมูถ้าจะไม่ผิดอะแล้วก็วิ่งหนีกันไป
อ้าว
ไม่เป็นไรหมดเวลาละเดี๋ยวโอเคต่อต่อ
yes
เดี๋ยวก่อนศูนย์จุดสองโดนเหรอ
คุณผู้ชมฮะผมว่ารอบนี้มันเริ่มน่ากลัวแล้วนะฮะนี่ผมผมคือผมเข้าห้องเดิมไม่ได้แล้วใช่ไหมผมต้องไปห้องอื่นใช่ไหมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปห้องอื่นกันนะฮะเออขวาลายซ้ายดีเอ้ยนี่ปุ่มอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมอ้าวจริงแล้วผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมว่าเขาให้เราทำภารกิจเนี่ยแล้วคือเราจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะผมก็เดินมั่วซั่วไปหมดเลยนะฮะอันนี้ปุ่มเปิดอะไรก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมอ่าด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้ด้านนี้ <laughs> เปิดแม่งมั่วไปหมด <laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมเอ้ยใครวะนะใครวะนะคุณผู้ชมมีสกรีนมีสกรีนนะฮะสตีฟเหรอคุณผู้ชมใช่ไหมอ๋อแป้งบอยนะฮะตกใจหมดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งบอยตามลงมาคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะสับตีนแตกนะคุณผู้ชมนะจุดจุดนี้นะฮะสับตีนแตกสับตีนแตกเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเข้าห้องระบบคุณผู้ชมเข้าห้องระบบเข้าห้องระบบโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
โคตรเหลี่ยมโคตรเหลี่ยม
ดีมากครับดีมากครับ
แล้วครับ
ทีมเวิร์คครับทีมเวิร์คมาก
ทีมเวิร์คว่าแปะแปะ
แปะแปะมือครับแปะมือแปะมือ
ลุงเบสเห็นผมใช่ไหมผมบอกเลย
เกือบแล้ว
คือคือจะบอกว่าตอนใครใครตายคนแรกละไอวอนใช่ไหมไอวอนมันตายคนแรกใช่ไหมคือผมกำลังยิงอยู่กับพี่เฟิร์สเว้ยแล้วอยู่ๆลุงก็เดินมาแล้วแบบตอนนั้นคือใจเสียแล้วอะ
ไม่ใช่นุ้ยอยู่ใกล้ๆเหรอ
ไม่ตอนแรกลุงเบสเดินมาแล้วพี่เฟิร์สกับไอ้ลักกี้อยู่ข้างกันเลยแล้วก็ฆ่ากูเสร็จแล้วลุงเบสก็ไอ้นุ้ยเป็นไอ้นุ้ยเป็นแต่ที่คนยืนแม่งไม่มียืน
เชื่อกูหมดเลยเว้ย
โอ้ my god คุณผู้ชมฮะรอบนี้เราเป็น <laughs> รอบนี้เราเป็นแล้วมันเล่นยังไงวะ แล้วรอบนี้เราเป็นอ่ะเราเล่นยังไงอ่ะคุณผู้ชมนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมอันนี้เป็นเหมือนกับว่าอุปกรณ์การแกล้งถูกต้องไหมอ๋อ โอเคโอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย no action no action นะฮะอืมถ้าอย่างนั้นนะฮะผมคิดว่าเราจะต้องหาเหยื่อคนแรกของเรานะฮะมันน่าจะมีนะคุณผู้ชมเหยื่อคนแรกของเราเอ่อมาด้านนี้นะฮะ <laughs> เราพวกเดียวกันนะคุณผู้ชม <laughs> โอ้เอาว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเราต้องอยู่ด้วยกันเว้ยเราเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะฮะอืมห้องนี้ไม่น่าจะมีใครนะฮะคุณผู้ชมเอ่อห้องนี้ก็น่าจะไม่มีใคร
ผมกดปุ่มแล้วน้องแป้งตายวัด
ใครกดปุ่มแล้วแป้งตาย
เออมันมันไม่มันไม่มีใครประกาศมันไม่มีใครแบบประกาศเลยนี่นะแล้วแป้งตายคนเดียว
เอ้ยกูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยกูใช้สัตว์เตี้ยกูบอกพี่สัตว์เฟิร์สอ่ะ
เอ้ยพี่เฟิร์สอยู่กับพี่พี่เฟิร์สอยู่กับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูอยู่กับฟิลลี่
ใคร
ติ๊บคุงก็เห็น
ไม่ทันแล้วพี่ผมกดโหวตไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกด skip เยอะกว่า กด skip เยอะกว่า
ใช้สัตว์เตี่ยว
อ๋อโอเคฮะคุณผู้ชมอ่า เรามีเล่นอุปกรณ์อะไรบางอย่างด้วยนะฮะเอิมอันนี้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชมลองลองดูดิโอ้ ลองได้ด้วยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเรามีลองอุปกรณ์ได้ด้วยคุณผู้ชมเป็นออกซิเจนนะฮะเฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ยผมไม่เคยเล่นเลยนะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นในรูปแบบนี้นะฮะเราลองเล่นออกซิเจนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะดออ๋อดอดอดอโอเคเอิม รู้สึกว่าเราจะมาด้านนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส พี่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สคุณผู้ชมผมต้องการพี่เฟิร์สมากนะคือผมรักพี่เฟิร์สจัดอะคือผมคิดว่าพี่เฟิร์สเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นหนึ่งคนที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะพี่เฟิร์สแกดูเหมือนว่าแกก็เดินไปทั่วเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่าเราเข้าห้องนี้เราทำเป็นฟอร์มคุณผู้ชมเออห้องนี้มีใครไหมอ๋อไม่มีนะฮะออกมาออกมาออกมาเออห้องนี้มีใครไหมพี่เฟิร์สอยู่ไหนนะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สหนีไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยพี่เฟิร์สหนีไปแล้วอ่ะพี่เฟิร์สหนีไปแล้วอ่ะพี่เฟิร์สหนีไปแล้วเออกดปุ่มกดปุ่มอ๋ออันนี้ไม่มีอะไรนะฮะคุณผู้ชมโอเค วิ่งหนีวิ่งหนี โอเคคุณผู้ชมเออเราเดินหนีครับคุณผู้ชมเราเดินหนี กดปุ่มกดปุ่มฮะทำเป็นฟอร์มว่าเราเล่นอยู่นะฮะอืมมีกล้องวงจรนะฮะคุณผู้ชมอ๋อมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะ total อยู่บนสีเขียวก็เริ่มมาถึงครึ่งนึงแล้วนะฮะคุณผู้ชมอืมน่าสงสารจริงๆเลยนะฮะในปุ่มนี้ก็มีมีอะไรให้เราสามารถทำการ control ได้นะครับเอ๊ะมันคือห้องอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมก็ยังยืนรออยู่นะฮะคุณผู้ชมอืมไปทางนู้นทางนี้นะฮะเอิม
ผมเจอคนตายครับใครตาย
ไม่รู้ว่าใคร
ใครตายนะ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนขัวฟ้าฟ้าน่าสงสัยยังเลยเนี่ยอยากฆ่าวิสาจเฟิร์สไหมอ่ะ
ผมมาบอกไอ้ดุ้ยไอ้ดุ้ยแน่ๆฆ่าวิสาจเฟิร์สอ่ะ วิสาจเฟิร์สกับแป้งบอยอ่ะไม่เกี่ยวครับผมผมโหวตคุณ
โอ้โหมึงไม่มีหลักฐานแล้วมึงก็โหวตไปทั่วเลยอ่ะ
เดี๋ยวใครใครใครลักกี้อ่ะ
ใครเจอใครเจอศพ
เห็นเมื่อกี้ลักกี้อยู่กับ
ผมเจอศพผม
อยู่กับม่อนอยู่นี่สองคน
ใช่ใช่มันเดินมาแบบเฮ้ยจะมาไม่มาดีจะมาไม่มาดี
มอน
อันนั้นคือการขู่ลักกี้เล่นไง
คุณสารเตี้ยแล้วคุณคุณทำตัวแบบนี้เองเหรอครับ
ไม่ครับผมไม่ได้เป็นเชื่อผมสิผม
ผมเชื่อว่าหัวน้ำเงินเป็นครับทุกคน
แต่
ผมไอ้ดุ้ยเชื่อผมไอ้ดุ้ยเชื่อผม
มันไม่เนียนแล้ว
มันไม่เนียนแล้ว
ไอ้ดุ้ย
ผมอยู่ห้องออกซิเจนผมติดอยู่
เฮ้ยนุ้ยนุ้ยอมยิ้มว่ะนุ้ยอมยิ้มว่ะ
ผมบอกนุ้ยอ่ะ
Surprise motherfucker
โอ้โห
Yes
บอกแล้วไม่
คุณผู้ชมฮะผมไม่เคยที่จะสนุกอะไรมากขนาดนี้ ผมไปกับเลสละกันคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วตอนนี้ผมคิดว่าเราก็น่าจะเหลือคนที่น้อยลงแล้วนะฮะเอ้ยแกล้งสักหน่อยแกล้งสักหน่อยดูซิมีอะไรบ้างเออนี่ใช้ออกซิเจนคุณผู้ชมออกซิเจนใช้ออกซิเจนแกล้งต่อนะฮะโอเคไหนดูซิว่าตอนนี้นะฮะคนหายไปไหนกันหมดนะฮะคุณผู้ชมอ่ามาด้านนี้นะฮะขวาร้ายซ้ายดีฮะคุณผู้ชมเราต้องทำเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นผู้เล่นใช่ป่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ลองเดินไปดูรวมกันคุณผู้ชมอ๋ออยู่กันตรงนู้นคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะเราต้องรีบไปนะครับเอ่อมาด้านนี้อ๋อหายไปแล้วคุณผู้ชม หายไปแล้ว เอ้ยแต่ว่าตอนนี้ total ก็จะไปถึงครึ่งแล้วนะฮะคุณผู้ชมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ารุนแรงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยหัวหัวตัวตัวขาวตัวขาวมาแล้วนะฮะฟิลลี่คุงนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าพี่ฟิลน่าจะเป็นอ่ารายต่อไปนะฮะสำหรับเราภายในวันนี้นะครับและในนี้ไม่มีอะไรเลยนะคุณผู้ชมเรากำลังเดินแบบโง่ๆเรากำลังเดินแบบโง่ๆนะฮะเอ้พี่ฟิลไปไหนครับเนี่ยพี่ฟิลไปไหนแล้วฮะคุณผู้ชมเอ้ยเจอเลสแล้วเจอเลสแล้วเจอเลสแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นตัวนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมมันได้อยู่นะถ้าเกิดเราเล่นตัวนี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้นะมันเป็นเหมือนกับว่าจุดตรงที่มันเป็นล็อบบี้มากๆเลยโอ้เอาเป็นออกซิเจนเพิ่มไปอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอ่าอันนี้ไม่ใช่นะฮะเอ้ยตัวนี้มาแก้ว ตัวนี้มาแก้วตัวนี้มาแก้วเอ้ยทำทำเอ้าทำไม่ได้อะคุณผู้ชมทำไม่ได้ทำไม่ได้ อ้าววิ่ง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  วิ่งครับคุณผู้ชมวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีออกซิเจนไปแล้วหนึ่งออกซิเจนไปแล้วหนึ่งนะฮะเออเราเดินออกมาดีกว่าคุณผู้ชมเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะเออนี่เป็นห้องไฟนะฮะคุณผู้ชมอ่าอันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้ victory
ว่าแล้วว่าแล้วว่าทำไมมี quest ออกซิเจนทำไมเขาไม่ซ่อมเขาเดินออก
เขามาหามึงได้หลายรอบเลย
มีอะไรจะบอกเว้ย คนที่ไว้ใจที่สุดอ่ะมักจะทำร้ายเราเว้ย ตามไอ้ออยมาไอ้ออยกระซวกหลัง
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้เป็นนะเว้ย
ก็ไม่ได้เป็น
ตัวมันเป็นมากเลย
อันนี้อันนี้ก็เห็นมอนใช้นี่ไงสารเตี้ยไง
สารเตี้ย
ลำบาก
คุณผู้ชมฮะเราได้เป็นอีกรอบหนึ่งฮะคุณผู้ชม ทำไมดูเหมือนกับว่าคนเริ่มสงสัยเราเยอะขึ้นแล้วนะฮะคุณผู้ชม ผมทำอะไรผิดอ่ะทำไมทุกคนต้องเอ้ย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  no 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 ไอมอนนะคุณผู้ชมไอมอนมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะฮะคุณผู้ชมที่ไอมอนจะเป็นนะฮะไม่นะไอมอนมาแล้วไอมอนมาแล้วไอมอนมาแล้ว มันเดินมาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วคุณผู้ชมเราถอยดีกว่าเราถอยดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ถอยครับผู้ชมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเคโอเคถอยมาด้านนี้นะฮะเลสตามมาไหมเลสเลสเลสไม่ตามมาคุณผู้ชมเลสไม่ตามมาเลสไม่ตามมาเดี๋ยวก่อนนะหนี หนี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 เราต้องหนีคุณผู้ชมหนีหนีหนีมาแล้ว หนีกันหมดเลยคุณผู้ชมตอนนี้เหมือนกับว่าคนมันออกันเยอะมากเลยอ่ะคือผมไม่สามารถที่จะฆ่าใครได้เลยนะฮะหนีฮะคุณผู้ชมหนีหนีหนีเลส หนีเลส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 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเลสตามลงมาไหมนะคุณผู้ชมโอเคเลสไม่ตามลงมานะฮะเลสไปอยู่ปุ่มกลางนะฮะคุณผู้ชมอ่าเออแป้งบอยแป้งบอย no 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 เราจะไม่ทำร้ายผู้หญิงนะฮะคุณผู้ชมโอเคโอเคเอ่ออันนี้คืออะไรอันนี้ดักกี้ดักกี้
ทำไมน้องแป้งไม่ทำ quest ครับทำไมน้องแป้งไม่ทำ quest
หนูทำอีกห้อง
ผมบอกไอ้แกไอ้แกไอ้แกลงท่อ
เออพี่เฟิร์สทำไมทำไมพี่เฟิร์สยืนมองหน้าผมอะพี่
ไม่เมื่อกี้พี่เฟิร์สจู่แบบแอบเข้าไปในมุมมืดอะแบบโผล่มาจากหัวว่า
เออพี่อะพี่พี่ยืนยืนตรงผมก่อนใช่ไหมแล้วอยู่ม่อนก็มาแล้วแล้วพี่ก็แบบเดินออกหนีห่างผมไปอะ
พี่เฟิร์สผมผมผมไม่นึกเลยว่าพี่เฟิร์สจะทำแบบเนี้ยจริง
ฟังกูนะ
จริง
ฟังกูกูยืนดูไอ้มอนอยู่เว้ยเห็นไอ้ลักกี้ทำทำ task อยู่ใช่ป่ะแล้วไอ้มอน
อ่ะ
เออแล้วแล้วดูไอ้มอนว่ามันจะกระซวกเปล่า
เอ้ยกูใช้สารเตี้ยบอดมัน
ไอ้มอนเป็น
เฮ้ยมอนมีอะไรแก้ตัว
มอนมึงบอกว่า
มี
ตั้งแต่ตอนแรก
อะไร
เขาบอกว่า
ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เขาบอกว่าอะไรพี่เฟิร์ส
ใช้สารเตี้ย
เออพี่เฟิร์สเขาบอก
พยายามจะใช้สารเตี้ยตลอดเว้ย
คือคือคืออย่างนี้คือตอนเนี้ยถ้าสมมติเถียงกันสองคนใช่ไหมมันมันมีคนนึงที่อาจจะโกหกอยู่ได้อะก็ถ้าตานี้ไม่ได้อีกตาหนึ่งมันก็
ผมมันไม่ได้เป็นแต่ว่าแต่ว่าก็ยังไม่มีคนตายนะ
ยังไม่มีคนตายแท้จะเกินครึ่งกันนะตอนนี้
ใช่ใช่
ยังไม่ได้ทำเลยตอนนี้
ผมโหวตไอ้มอนโหวตไอ้มอน
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้เป็น
กูโหวตไอ้มอน
เมาเมาเมาลื่นเมาลื่น
แล้วแบงค์เงียบปาก
เอ้ย
คุณผู้ชมฮะ
ก่อนแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
ดูเหมือนกับว่าไอมอนได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ชีวิตมันช่างไร้ค่านะฮะ โอเคโอเคลักกี้ลักกี้โอเคฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ว่าด้านหลังเราน่าจะเป็นลักกี้นะฮะคุณผู้ชมเอ่อนี่ไม่ใช่นะฮะอันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมลักกี้น่าอยู่ด้านนู้นลักกี้ฟลุกฟลุก เออกระตัวสองกระตัวสองโอเคอย่างน้อยนะคุณผู้ชมคนที่เป็น murder นะฮะก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้คุณผู้ชมหนีก่อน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  หนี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 มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนคุณผู้ชม หนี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 
เอ่อห้อง storage ครับเมื่อกี้ ยืนยันได้ว่าอาร์มไม่น่าเป็น
เห็นเห็นเดินมาเจอลุงเบสเหมือนกัน เมื่อกี้เห็นเบสเบสอยู่ reactor ทำ task ใช่ไหม
มี
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้มีมีผมมีพี่เฟิร์สมีน้องแป้งอยู่ด้วยกันสามคนอยู่ห้องห้องแอดมินห้องกล้องอะไรสักอย่าง
อันนั้นอันนั้นก็เห็นอยู่เห็นอยู่สามสามคน
พี่อ้อยครับพี่อ้อย
ไม่
ไม่ไม่ไม่คือคือคนที่เงียบที่สุดอะ
เอ้ยแต่แต่จริงๆอะ
เฮ้ยแต่ผมมาอยู่กับพี่ออยนะเว้ย
อืม
เออผมมากำลังทำ quest อยู่
ใช่
ด้วยกันเปล่า
งั้นก็เป็น
ไม่
ด้วยกัน
ไม่อันนี้อันนี้ทำ
ใช่บูโต้ด้วยกัน
ทำคู่ไง
เป็นคู่อ่ะ
อ้าวอย่าลืมดิพี่เฟิร์สคือผมมาเล่นเกมนี้ไม่เป็นไงคือผมก็เลยแบบว่าเออเดินตามลักกี้ดีกว่าจะได้ดูว่าไอ้นี่ไง ไม่ได้เป็นก็ผมทำไม่เป็นผมก็เลยต้องดูไงว่าทำ
อะไรอยู่ๆกระซวกกูเนี่ย
ไม่หมายถึงว่านี่ไงหมายถึงว่าทำไอ้เนี่ยทำ quest อ่ะคือผมก็นั่งดู total มันจะเต็มเลยนะพี่ผมก็แบบดูว่าทำไงให้มันเต็มเพิ่มเติมไงเข้าใจป่ะไอ้นี่ก็สารเตี้ยจากมึงตายแล้วมึงก็เงียบๆดู ปวดหัวชิบเป่งเลย อะไรของมันวะเนี่ยผมยังไม่เห็นศพเลยพี่ใครตายผมยังไม่รู้เลย
self report เปล่า
จริงหรือเปล่า
จริงไอ้นี่ที่ผมพูดจริง
จริงหรือเปล่า
จริงเอ้ยผมพี่เฟิร์สทำไมพี่เฟิร์สต้องใส่ร้ายผมหรือพี่เฟิร์สเป็นวะ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น คุณผู้ชม ในที่สุดนะฮะคุณผู้ชม และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็โดนจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โถ่เอ้ยเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยอ่ะคุณผู้ชมโหแย่ว่ะอย่างนี้ผมก็แย่เลยดิคุณผู้ชมจริงป่ะโอ้แย่จริงเลยอ่ะโหเกือบจะสนุกอยู่แล้วเชียวคุณผู้ชม โอเคผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูลักกี้กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยลักกี้อยู่ส่วนไหนของโลกนะฮะเอลักกี้อยู่ไหนเอ่ยลักกี้อันนี้ไม่ใช่นี่ลักกี้มาแล้ว ลักกี้มาแล้วลุกกี้ลักกี้มาแล้ว โอ้มีวิญญาณเนมอนเดินตามด้วยคุณผู้ชม
คน คือเมื่อกี้คือเมื่อกี้แป้งอะไปดูกล้องวงจรปิดแล้วคือมันเห็นตอนที่มีศพอยู่ในกล้องวงจรปิดแล้วลักกี้ไม่ report
เมื่อกี้ทำไมเดินตามถามก่อนพี่ถามก่อน
เฮ้ยผมเดินหาลุงไง
เดี๋ยวนะ พี่เฟิร์ส
ลักกี้ไม่ report ศพ
ลักกี้
เฮ้ยผมเพิ่งเดินมาเจอเมื่อกี้ไง
ไม่แต่ลักกี้วิ่งผ่านเลยนะ
ไม่ได้เดินก็เพิ่งเดินเห็นเมื่อกี้จริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เสียงมันดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือแล้ว
ประเด็นคือเดินตามกูด้วยแล้วก็แบบเดินเดินติดเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนไม่เชื่อผมหมอผมไม่ได้เป็นนะเนี่ยผมแค่อยากเดินไปหาลุงเฉยๆเนี่ย
อยากไปหาลุง
เหตุผลมันฟังไม่ขึ้นอ่ะ
ลุงไม่เชื่อผมเหรอลุง
ไม่
โอ้ลุงจำไว้นะลุงคนอะไรมันจะเป็นหลายรอบกันขนาดนั้นนะฮะลุงเออไอ้นุ้ยเนี่ยเป็นมันเนี่ย
เดี๋ยวผมอยู่กับน้องแป้งนะครับผมดูกล้อง
ใช่หรอใช่หรอ
ใช่
ใช่
ทุกคนไม่เชื่อผมใช่ไหม ถูกแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอติเลยหน่อยทำไมกูตายทุกรอบโดนบทออกทุกรอบเลย
พูดมากไง
บอลบอลอยากอยากรู้ไหมทำไม
มึงชอบใช้สารเตี้ยคนอื่นไง
บอลบอลบอกให้ตอนแรกอ่ะกูสงสัยไอ้ลักกี้สุดแล้วตอนแรกอ่ะเพราะว่าตอนแรกมันทัก fake เว้ย
จากการที่ผมตายนะคือน้อยมากเลยผมจะตายเพราะโดนแทง
ตายแล้วโดน
มันไม่ได้เป็นปั่นนะมึงปั่นนะอย่าปั่นเด้
พอเถอะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดชอบนะครับอยากให้รวมตัวเล่นอะไรมันปั่นหรือว่าที่มันใช้มินิเกมที่เหลี่ยมยิ่งกว่าเพชรอีกนะฮะก็สามารถคอมเมนต์กดไลค์กด sub กดแชร์ได้นะครับผม
ครับผม
ครับผม
สวัสดีขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยนะครับนะ
โอเคครับขอบคุณครับทุกคน
คุณทุกอย่างนะครับผมโอเคเจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ